สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เอ้ยมื้อนี้ก็เฮ็ดเบ็ดแล้วพอดีครับห้าสิบหลังครับก็เลยว่าสิมาลองใส่เมืองครับสิมาเจิมเบ็ดใหม่นำตามรุ่นตามเมืองกันเด้อครับว่าสิหมานคือบ่หมานครับ จักสิหมานบ่ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำก็ส่งสีบ่ค่อยหลายครับ มันหมานเด้อคันนี้
ไอ้หยังบ่บาด
โอ้ใส่เบ็ดครับ
หมานบ่มื้อนี้
บ่ฮู้กันครับเดี๋ยวเบ็ดมาเจิมครับเพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้ครับ
มันหมานเด้อ
ครับห้าสิบหลังครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับ
ลุ้นช่วยกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ลองเมืองครับ
คือกินปลาหลาดนี่ บาวบาที่เด็ดปลาคอตัวใหญ่ ก็จะได้ยินปลาขอลาดพริก เห็นปะ ปลาคอลุยสวนปลาคอลุยสวน ปลาดุกฟู เสียปลาหมอข้างดำของเขาบ่ออกข้าว
บ่ได้
ได้ ถ้ามีมันก็แซ่บ
ปลาหมอเป็นสี
ปลาเข็ง
สโนว์เยอะเหมือนกันเนาะ
เอาเลย
สโนว์
ตัวไหนก็ป้าดูเนาะมาดูตัว ตัวใหญ่
ยาส้ม วัวไม่ค่อยกินหรอกยาส้ม
มาหลุนเด้อพี่น้อง
จกเหยื่อยากกระป๋องมันน้อยโพด รับส้มทางใดกันแน่นอครับพ่อแม่พี่น้อง ทางอันนี้ก็อยู่สุรินทร์นะครับทางบ้านหมู่ผมนี่ ฝนฟ้าก็ถือว่าดีอยู่ครับตกเกือบซุมื้อครับ น้ำก็หลายครับในกันหน้า พอได้ใส่เบ็ดใส่หยังอยู่ครับ คอมเมนต์ในคลิปในหยังก็ได้เด้อครับ อยากสอบถามหยังก็ได้หมดครับหมานก็บ่หมานก็ถ้าถามเป็นใน ถ่ายคลิปก็ได้เด้อครับ พอยี่สิบหลังยัง <laughs> ถ่ายพอยี่สิบเออ ใส่แต่พอยี่สิบหลังยังนอนี่
แม่น อืม อืม ก็สิบอกอิหยังให้ฟังเด้อพี่น้อง เมื่อวาน พาบ่าวบาสไปถ่ายรถแห่ บ่าวบาสเต้นยับเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เมาดิบเลยบ่าวบาสหมู่บ้าน มุนกรุบเลยค่ะบ้านหนองระฆัง บ้านหนองระฆังอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ รถแห่ดนตรีสด เขาเจ้าเล่นมาแต่ฝนบ่ตกวัยรุ่นสิหลายเด้เนาะแม่เนาะ
แม่
อืม พอดีฝนมันตกค่ะ ตกตั้งแต่เช้า
ฝนตกปานนั้นยังเกือกขี้ตมขี้ดินกันอยู่
ซาสำหน่อยเขาเจ้าก็เต้น เกือกฝนเกือกขี้ตมก็ม่วน ก็ดนดนมีเทื่อเนาะบ่ได้มีดุ นกอีหยังฮ้อง
นกกระตุม
นกกระตั้ว
นี่แหละเสียงแบบธรรมชาติธรรมชาติ
นกกระตั้วแม่นติ
นกกระตุม
แล้วนกกระตั้วมันเป็นจั่งใด
อะไรนกกระตั้ว เคยมี
ภาษาไทยล่ะเนาะนกกระตั้ว
ไม่เคยมีดอกนกกระตั้ว นกอะไรกระแตแต้แวดเหรอ แต่แต้แวดก็อีกแบบนึง พี่น้องว่าผมสิหมานว่าพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เด้อครับว่าผมสิได้ปลาคือบ่ได้ปลาครับ หรือบ่ถ้าผมได้ผมสิได้ปลาหยังตัวแรกครับ ถ้าตามมาลุ้นมาเบิ่งกันครับ ช่วงผมที่ ช่วงผมสิยามครับ เวลาต่อแล้วนี่ บ่ได้ยินเสียงปลาบอดครับพี่น้อง เสียงปลาบอดก็บ่มี ไอ้นี่ก็สิต่อมาฮอดแค่นี้พอครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้ไกลเกินครับ ก็สิมีเครื่องไม้แหน่เป็นท่อแป๊บครับ จะได้มันสิจำได้ พอฮอดกลางคืนแล้วมันยันมันหลงเบ็ดเจ้าของ
เวลากลางคืนย่างมันมืด
มันมืด
มันสิหลง เบ็ดจักคันละบ่าวบาส
ห้าสิบคันครับ มื้อนี้ เอามาเปิดซิ่งครับ เพิ่งเฮ็ดแล้ววาง สี่โมงแลงครับ
เบ็ดใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
มื้อนี้มาหาปลาเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นนั่น ไปหาเลาะเมืองเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ หา หลายๆแนวหลายๆอย่างครับ แต่ละมื้อ เพราะว่ามีตู้ฟรีซแหละหามาก็เก็บเข้าตู้ฟรีซหมดแล้วครับ เอ้ย น้ำสีสีสีคือปลาดุกแต่ตามีปลาดุกครับ น้ำเหลืองๆตามีปลาดุกไงครับ เบิ่งครับสิหมานปลาดุกบ่มื้อ
แล้วสิมายืนออกกันมึงนี่เฮ็ดหยังล่ะเอาโป้ยกำไร เอาให้ตาได้กวน
โอ้เขางามคักเนาะ ผู้ใดว่าเป็นเจ้าของงานนี่เนาะ เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังคือมาเฮ็ดงามมาแท้ เห็นหน้าเจ้าของนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องห้าสิบหลังครับ เตรียมรับรุ่นรับชมกันครับช่วงเย็นๆนะครับ ห้าสิบหลังหมดไม่เหลือสักหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง ยามรอบแรกครับผมสิหมานคือบ่หมานครับตามเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ดู เป็นกระดุมแต่ว่ามันหลุด หลุดปากหลุดข้าง
ท่านใดจักโตอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ขั้นนี้หลุดครับ ปลาอย่างเนาะ
ปลายังนอกพี่น้องเอ้ย หลังแรกนี่จักปลาจักปูจักกบ ถ้าเบิ่งค่ะ
บ่ฮู้ครับว่าปลาอย่างครับ
ถ้าเบิ่ง
มาลุ้นกันเด้อครับ โอ้ยปลาคอครับ
ปลาคอ
แต้มแรกครับผม
เออตัวกำลังพอดี
แต้มแรกครับ
ไหน
นะครับ
ใกล้ๆอืมเออสวย
แต้มแรกสวยๆครับ โอ้กินเลยคือกันเด้อครับนี่
รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น หลังไหน ไปใกล้ๆ
มาอยู่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ
รุ่นค่ะว่าปลาอย่าง
ปลาดุกครับ
ปลาดุก ดูหน่อย
ปลาดุกใส่กำลังงามครับ ปลาดุกครับ ตัวติดแต้มที่สี่ครับผม หาอยากหากินอยู่บ้านเฮามันก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ปูปลาบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ครับ บ่ได้จังใดก็จังหนึ่งแหละครับถ้าได้ออกมาหาอยากหากิน ชีวิตคนเฮามันก็มี ความสุขส่ำนี้แหละครับ อยู่บ้านนอกเฮา เอาอะไรมากมายกับชีวิต หมานอีกเด้อ หมานบ่หมานโมโหได้ครับพี่น้องแต่คันเบ็ดมันอยู่แบบนี้เด้อครับ
จะเบิ้งเด้อค่ะรุ่น
ลุ้นกันครับ
ยกบาบัด
อยู่ไหมเนาะ
ไหนบ่
โอ้ย
หลุด
เสียดายดิ
โอ้ยดิ่นเดี๋ยวพี่น้องหลุนเด้อค่ะ ว่าอันอีหยังเนอปลาหยังเนอนี่ ถาเบาบาดก่อน
ยังมีอยู่ครับ
เบาบาดใส่เหยื่ออยู่
ปลาเข็งเหรอ
บ่รู้กัน
อืม
อิหยัง
อันน้อย
ไหน
คอน้อยครับ ปูด้วยนะ
ปู นี่หยัง
ปู เสียดายหลังอันนี้เนาะ
อืม
หลังใหญ่
อืม
ครับสำหรับคืนนี้กับหมานซ้ำนี่แหละครับ หาโต้ครับ ปลาดุกสอง ปลาช่อนสามครับ ขอบคุณที่ติดตาม คลิปด้วยครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณคอมเมนต์
ส่วนการแชร์
ขอบคุณครับ